ครับ
หมายถึงอ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวกดลิฟต์ลงให้ครับ
โอเคอ่ะวันนี้มาออกคู่เป็นอีเวนต์งานอะไร
แป๊บนึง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 แม่แป๊บนึง
แป๊บนึงนะทำหน้าเราหลอกสู้ไป
กลางแสง
เออ
แป๊บนึงได้ไหม
เออ ได้อีกลูกได้อีก
อ๋อ ครับ
อ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะวันนี้มางานเป็นแฟนคลับ
เออเนืองแน่นเหมือนเดิม
คับคั่งมากเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าจริง ๆ วันก่อนก็ถาม ตอนที่เรามีอิเวนต์นะครับก็ถามเหมือนกันว่า
ครับ
ถ้าเรามีงานทุกวันเนี่ย
อ๋อใช่
ทุกคนจะยังมาหาเราไหม จะเบื่อกันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทุกคนก็น่ารักมาก บอกว่าไม่เบื่อมาหา เจ็ด วันก็จะมาหา เจ็ด วัน
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ลาออกมาหาเลย
ผมก็เลยบอกไปว่าลางานพออย่าลาออกครับ
ครับ ใช่
อ่า
ใช่ ไม่ได้ ๆ ครับ เฟิร์ส-ข้าวตังเลี้ยง
เออเลี้ยงพี่ๆนักแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ขอก็จริงๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาหาพวกเราในวันนี้ครับแต่ว่าพวกพี่ๆรักพวกเราสองคนได้แต่อย่าลืมรักตัวเองกันด้วยนะครับ
เออ
เออครับผม
เห็นแฟนๆมาแบบใจมันฟูไหมว่าว่าเออเราจะมีคนที่แบบ support เราเหมือนกัน
ใจฟูครับ จริง ๆ ทุกครั้งที่
เอาอีเวนต์
ที่เรา ที่ออกอิเวนต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าไปที่ไหนก็ตาม หรือว่ามีงาน อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เหมือนเรามีกำลังใจอยู่แบบ
ใช่
เยอะมาก
เออ
ๆอะไรเลย
ใช่
อย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วแล้วยิ่งอีเวนต์ไหนที่ต้องร้องเพลงหรือต้องแบบต้องมีการเล่นเกมเรารู้สึกว่าพอพอมีคนมาหาเราเยอะๆมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมันทำให้เราสนุกไปกับการทำงานมากขึ้น
ครับ
วันนี้ร้องเพลงกันด้วย
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตอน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 เริ่มโชว์อ่ะผมมาบอกว่าเราเคยร้องเพลงของดีๆตรงนี้ไปแล้ว
เออ
ครับ
แล้วข้าวตังลงมาจากเวทีก็อ๋อแต่ว่าสายตายังว่างเปล่าอยู่ว่าเราตอนนั้นเราร้องเพลงตอนไหนนะ
ตอนไหนนะเออตอนนี้ก็รู้
ตอนนี้ก็ยังว่างเปล่าอยู่
รู้ ร นึกออกแล้วครับนึกออกแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ครับก็ตอนนั้นเหมือนมาร้องเพลงของดีๆตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนกันครับ
ครับ ใช่ วันนี้วันอะไรนะครับ?
วัน
วันนี้วันพุธเหรอครับ?
วัน วันพุธครับวันนี้
วันนี้วันพุธใช่ไหมครับ อ๋อ
ใช่ครับ
อีกไม่กี่วันแล้วจะเดินทางแล้ว
คือ
เปล่า ๆ ผม ผมนึกว่าวันนี้วัน วันศุกร์ วันเสาร์ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ของคนมา
เพราะว่าเพื่อน ๆ มาที่นี่กันเยอะมาก
อ๋อใช่วันนี้วันนี้มีแบบหลายๆคนมาทำงานที่
ใช่ครับใช่ๆก็แบบ
คนกินพื้นที่แล้วค่ะกินพื้นที่
นี่ ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ เยอะมากจริง
แต่ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์ก็จะต้องเป็นวันเดินทางแล้วป่ะคะ
ใช่ครับก็ต้องเดินทางไปบราซิล
เอ่อจริงๆ ใช่ครับพรุ่งนี้ครับเดินทางพรุ่งนี้
จริง ๆพรุ่งพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็ไปแล้ว ใช่
เตรียมตัวถึงไหนยังไงนะคะยิ่งใกล้เดินทางแบบ
ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลย
เออฉันก็ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลยเธอ
จริง ๆครับเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ย
เออจริงป่ะ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปก็ต้อง
จริง เก็บกระเป๋า
ใช่ก็ต้องไปเก็บกระเป๋าครับ
หรือว่าแค่ทริปเดียวแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งที่นู่น
เอ่มว่าได้นะไม่ได้ครับ
อุ๊ย
ไม่เข้าเราอย่าเสียชื่อ
อุ๊ย
ยังไง
เขาถามผมแล้วนะยังไม่ทันเริ่มงานเลยเขาถามผมว่าไปรอบนี้จะซื้อของปะ
เออ
คุณจะช็อปหรือเปล่าผมก็บอกว่าผมยังไม่มี plan ว่าผมจะซื้ออะไรแต่ว่าถ้าไปเดินดูแล้วเจอที่ชอบผมก็อาจจะซื้อ
เออ ครับ ก็ จริง ๆ ก็ เอ่อ ครับ เหมือนกันครับ เจออะไรชอบก็ ก็อาจจะดูจริงๆช่วงช่วง
เขามี plan แล้วเขามี plan แล้วเขามีแพลนในใจ
ช่วงนี้ประหยัดครับ ประหยัดนิดหนึ่งครับ
ประหยัดแต่กระเป๋าจะงอกนะจ๊ะ
ครับ <chuckles>
ขากลับนี่งอกไหม
กล้องจับหน้าผมอยู่ตอนคุณพูดว่าประหยัด
เออ
ประหยัดครับ ใช
แล้วแล้วพูดถึงโชว์ล่ะคะเราจะเตรียมตัวไป
่
เตรียมยังไงบ้าง
พร้อมแค่ไหนขนาดไหน
จริงวันก่อน
เต็มที่ครับใช่เพราะว่าวันก่อนก็ก็เพิ่งซ้อมไปครับ
ใช่
เอ่ออันนั้นจะเป็นแก๊ง Only Friends ครับก็ก็ซ้อมเตรียมตัวไป
ใช่
fan meet ที่ญี่ปุ่นนะครับใช่ในในส่วนของบราซิลเราก็ซ้อมมาเหมือนกันครับ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ก็อยากให้แฟนๆตั้งหน้าตั้งตารอไว้ใช่จะว่าตื่นเต้นมาก
จริงๆจริงๆเป็นเพลงที่เรายังไม่เคยร้องเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นคู่แรกของ จี เอ็ม ที วี เลยที่ไปบราซิลแบบตื่นเต้นนะคะ
ไปเปิดตลาดเลยนะ
อืมตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยู่แล้วใช่เพราะจริงๆโหอย่างอย่างที่เราเคยบอกครับว่าคือเราเราอยู่กันคนละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คนละคนละ time zone
อยู่อยู่กันไกลมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วแบบเราดีใจมากที่แฟนๆที่นู่นแบบ support เราตลอดแล้วก็ support เรามาอย่างดีครับใช่วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่จะไปเจอที่จะไปเจอแฟนๆที่นู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออดีใจครับใช่
ดีใจจริงๆผมเห็นหลายๆคนนั่งนับเวลาเขาดาวน์เลยว่าพวกเราจะไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ครับก็เร็วๆนี้แล้วครับอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองครับก็เดี๋ยวเราจะได้เจอทุกคนแล้วครับ
ครับ
เราเราเคยเออ
ภาษาภาษาเตรียมไว้ยังคะตอนนี้
เออภาษาคำทักทายต้องมาละ
เพื่อนผมนี่มีมุกแล้วนะ
อ่า
เพื่อนผมเนี่ยมีมุกแล้วนะ
เออ
ถามกันก่อน
อย่างไรอย่างไร
อ่าครับ
อ่ะสักหนึ่งมุก
เอ่ออย่างภาษา
โดนหยิกหลังแน่
ภาษาบราซิลครับผมที่ที่บราซิลทักทายครับทักทายจะพูดว่า
ครับเป็นเป็นภาษาเป็น Olá Olá Brasileira fan
อ่า
แต่ว่า
แต่ถ้าคุณตกใจเนี่ย
ก็จะโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหเงียบเลย
โอ้โหเงียบเลยไม่ได้ไม่ได้ครับจริงๆก็ก็ก็มีเตรียมเตรียมไปครับใช่เพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ
เออเราก็อยากพูดคุยกับกับแฟนๆให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ครับ